นิยามของเว็บเชิงความหมายนะ แรกเริ่มเดิมทีเนี้ยนะก็จะมีนิยามที่นักวิจัย หรือว่าผลงานวิจัยหลายๆผลงานเนี่ยมักจะ อ้างถึงนะก็คือนิยาม ที่แสดงอยู่บนสไลด์นี้นะคะ เขาให้นิยามว่าเว็บเชิงความหมายนี้ก็คือส่วนขยายของเว็บปัจจุบันนะซึ่งข้อมูลต่างๆเนี่ย จะถูก กำหนดนะ ให้มี ความหมายกำกับ นะซึ่งก็จะเอื้อประโยชน์ให้คอมพิวเตอร์และมนุษย์นะ สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ นิยามที่ว่านี้เป็นนิยามของท่านเซอร์ทิมเบอร์เนอร์ลี นะแล้วก็นักวิจัยอีกสองคนนะซึ่งให้ไว้ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะคะ ดังนั้นเนี่ยคำว่าส่วนขยายของเว็บปัจจุบันนะก็ทำให้เห็นว่า Semantic Web เนี่ยมันคืออะไรที่เพิ่มเติม ให้กับ เว็บปัจจุบันนะคะ เพื่อที่จะให้มันมีในเรื่องของความหมายกำกับข้อมูลที่อยู่บนเว็บนั่นเอง การที่ทำการที่เราจะทำให้เว็บเนี่ยกลายเป็น Semantic Web ได้นะหรือว่าเป็นเว็บที่มันมีความหมายกำกับนะคะ เพื่อที่จะให้คอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจข้อมูล ในเรื่องของ ข้อมูลเชิงความหมายนะของเอกสารได้นะหรือว่าเข้าใจ semantic information ของข้อมูลที่อยู่บนเว็บบนเว็บได้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำนะนั่นก็คือเราจะต้องทำการสร้าง ontology นั่นเอง นะ เพราะฉะนั้น ontology เนี่ยมันจะอธิบาย semantic information ต่างๆนะ หรือ ontology เนี่ยเป็นตัวให้ความหมายของข้อมูล ต่างๆนะที่อยู่บน semantic web และเมื่อ คอมพิวเตอร์แล้วก็มนุษย์นะเข้าใจความหมายได้ตรงกันนะก็จะสื่อสารก็ได้อย่างถูกต้องนะคะ ดังนั้นนะตัวคอมพิวเตอร์เองก็สามารถที่จะทำ query ได้อย่างเป็นอัตโนมัติได้อีกด้วย นะคะ จากเดิมทีนะการค้นหาข้อมูลนะเป็นการ พิจารณาในเรื่องของ syntax based query หรือว่า term based query นะก็คือใช้ใช้คำนะที่เรากำหนดนะเป็นข้อความ การกำหนด query นะในรูปแบบของ semantic web นะก็จะกลายเป็น semantic based query ไป นะนั่นก็คือคำสั่งสอบถามที่มีในเรื่องของความหมายกำกับ อยู่นั่นเอง จากที่เราบอกว่าวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เว็บนี้เป็นเว็บที่มีความหมายของข้อมูลนะกำกับนะเราก็ต้องทำ annotation นะหรือว่าการเพิ่มข้อมูลลงไปให้กับเอกสาร เอช ที เอ็ม แอล นะอย่างเช่นในตัวอย่างสไลด์นี้นะ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะที่ทำการเปลี่ยนแปลงเอกสาร เอช ที เอ็ม แอล ธรรมดานะซึ่งก็เป็น ข้อความนะที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะก็จะมีมีมีแมวแล้วก็มีสุนัขนะคะ เราก็อาจจะทำ annotation นะก็คือการเพิ่มข้อมูล semantic ลงไปนะซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ย นะอย่างเช่น อาร์ ดี เอฟ about ตรงเนี้ยนะซึ่งก็อ้างอิงไปยังข้อมูล ในเว็บไซต์นะ ที่ใดสักที่หนึ่งตรงเนี้ยนะคะ ซึ่งข้อมูลที่เรา annotate หรือว่าเพิ่มเข้าไปในเอกสาร เอช ที เอ็ม แอล นะมันเป็นข้อมูลที่ ได้ถูก ได้ถูกบรรยายนะไว้ในสิ่งที่เราเรียกว่า ontology นะซึ่ง ontology เนี่ยจะเป็นตัวให้ความหมายนั่นเอง นะพูดง่ายๆก็คือคำว่า cat กับ dog เนี่ยนะคะ เราอยากจะรู้ว่า meaning ของมันเป็นอย่างไรนะเราก็วิ่งไปตามลิงก์อันนี้นะซึ่งก็จะอยู่ใน ontology นั่นเอง ในสไลด์นี้นะก็เป็นตัวอย่างของ ontology นะ ontology ก็คือ เอ่อเป็นโมเดล โมเดลของข้อมูลนะหรือว่าพูดง่ายๆก็คือเป็นข้อมูล นะที่อธิบายเกี่ยวกับข้อมูลนั่นเอง นะอย่างเช่นเอกสารตรงนี้ก็คือเอกสารที่เขียนด้วยภาษา owl นะคะ โอ ดับเบิลยู แอล นะหรือ owl ซึ่งแปลว่านกฮูกนั่นเองนะคะ ภาษา owl ก็เป็นภาษาที่ ใช้ในการ สร้าง ontology นะคะเราก็จะเห็นนะการบรรยายนะคะ บอกว่านี่คือ pet ontology นะแล้วก็มี owl class นะคะ อันนี้ก็คือบรรยาย class นะซึ่งเรียกว่าเป็น class animal นะ class animal นี่ก็คือ subclass ของสิ่งที่เราเรียกว่า spatial thing นะคะแล้วก็เป็น subclass ของสิ่งที่เรียกว่า agent นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะก็ยังมีการอธิบายคลาสอื่นๆนะอย่างเช่น cat cat นี่ก็เป็น subclass ของ animal นะแล้วก็ dog เป็น subclass ของ animal คำว่า subclass ในแง่ของ ontology มันแสดงความเป็น type นะคะหรือว่าประเภท หรือว่าชนิดนะคะพูดง่ายๆก็คือแมวนี่ก็คือสัตว์เลี้ยง สุนัขก็คือสัตว์เลี้ยงนะ หรือมันมี type เป็นอะไรนะมี type เป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเอง อันนี้ก็เป็น ontology นะเป็นการ นิยามความหมายของข้อมูล